ไหนมีฟังก์ชันอะไรบ้างบอกผมหน่อยดิ เอ็งเล่นตัวไหนเนี่ยเอ็งเล่นตัวไหนเนี่ย
ฮะ เฮ้ย
ผมไม่เห็นเองอ่ะเอ็งเล่นตัวไหนอ่ะ
นี่ไง อยู่บล็อกตรงนี้ไง เห็นไหม รอยบล็อกตรงนี้
อ๋อไอ้
เนี่ย
นี่เหรอ
เออ
เปิดฟังก์ชันโชว์ดิเปิดฟังก์ชันโชว์ดิสักฟังก์ชันหนึ่งเอา
สามารถ
ผม
เตะรถให้หายได้ดู
ไหนไหน
เตะรถให้หายได้ เอ้ยเอ็งเอารถมาดิ ใครมีรถอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้ ดูนะคอยดูนะ ดูดู ดู ดู เตะดู เตะ
กูชอบ กูเลยอย่างชอบเลย ใครเปิดเพลงวะเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ คุณดูแล้ว
ไหนไหนไหนเอาโชว์โชว์โชว์แค่ฟังก์ชันหนึ่งหน่อย
เอ้ยคิดตุ๋ยกูไปไหนเนี่ย
เอาแบบ
มันเทพอ่ะอืม
เอาแบบเอาแบบเด็ดๆเลยนะ
อืมอืมอืม มันเทพอ่ะครับอืม
เอาไหมผมเช่าได้ไหมผมอยากเล่น
เออนั่นแหละ
มี มีมีเอาเอา
ให้คุณเช่าแล้วกัน
เอาให้ผมเช่าได้ไหม
หนึ่งหนึ่งวัน
ใช่ใช่หนึ่งวันหนึ่งวันผมก็เอาเอามาเช่าหน่อย
เออ หนึ่งวันโอดี
มันมันมันเสกอะไรได้บ้างอะ
เต็นนี้ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนไหนไหน
นี่
อะไรเนี่ยนี่นี่เองเสกอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยก็คือ
เอามึงมึงเสกมาเองแล้วมึงถามกูว่าอะไรนี่กูจะไปรู้ไหมเนี่ย
นี่ เห็นไหม เอาเว้ยใครวะ
เจ็ดเก๋
เอาเอาเอาใครวะเฮ้ยเอาเอาเอา
เฮ้ย เอ้า
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปกินข้าว
โอเคโอเค
ลงไป จะขึ้นแล้วเนี่ยเอาเอาเออขึ้นเอา
อะไรเพื่อน
ระเบิด ระเบิดเดี๋ยวแป๊บนึง
ดู ดูดู ดูของอย่างอื่นด้วยดิให้เสกให้ผมด้วย
เออเดี๋ยวแป๊บนึง ลงก่อน อ่ะ
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง สองเลย
เอาใครมันทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
เนี่ย
กูจะเป็นนักบินอวกาศไอ้แมวน้ำไอ้อะไรเนี่ย
เอ้า ดูกัน อืมอืม อืม เฮ้ยเพื่อนติดอะไรวะคิดนี่เพื่อนติดอะไร
มันติดหินเฮ้ยมันติดหิน ฮะ
เออ มันติดอะไรวะ
ติดหิน
เฮ้ย
มันขึ้นมาได้
อย่านะอย่าเด็ด โอเค
โอเคโอเค
เอ็งขึ้นเครื่องนั้นเลยเออขึ้นเครื่องนั้นเลย ไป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  นักบินอวกาศเตรียมตัวตาย
เอ้าทำไมผมบินไม่ได้
เอ้า ทำไมอ่ะ
ผมบินไม่ได้
เอ็งต้องมีอันนี้ก่อนเหรอ เนี่ย เนี่ยเอ็งต้องมีในนี้ก่อน
เอาให้ผมเลยดิ
ขึ้นเลยเนี่ย
เอาให้ผมเลยดิ
เอ้า โอ้
ไอ้เหี้ยเสื้อขาวที่กวนตีนเลยเฮ้ยเฮ้ยโชว์โชว์ฟังก์ชันให้มันดูดิโชว์ฟังก์ชันให้มันดูดิ
เนี่ยเอ็งต้อง เนี่ย โอเคได้
โชว์ฟังก์ชันให้มันดูดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
เออ
นี่หยุดดิ
โชว์ฟังก์ชันให้เด็กมันดู
นี่ นี่ อ่าจำไว้ยิดนี่
<laughs>
อุกกาบาตมันดิเศษอุกกาบาต
เย
เศษอุกกาบาตมันดิหยุดดิ
้ เนี่ยไอ้จริงๆมันไม่ได้
เศษอุกกาบาตมันดิ
จริงๆมันไม่ได้โปรหรอกมันกวนตีนเฉยๆแหละ เนี่ยไอเดีย
เป็นไง เป็นไงนะไม่มีใครทักได้ เศษอุกกาบาต
เฮ้ยเอาไหมผมเช่าเช่าด้วยดิอยากเล่นอ่ะ
เป็นไง เช่าเหรอก็คือ
แต่ ยังไงกี่บาท
ไม่มีใครรู้นะ
ใช่ใช่ไม่มีใครรู้เราตามผมมานี่ตามผมมานี่เรารู้กันสองคนมานี่มานี่เออไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ไม่รู้ก็
เออเนี่ยตรง
มันทุเรศอ่ะ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ว่าเรา เอาไง
เอา
ราคาเท่าไหร่เองว่ามา
เป็นหมื่นเอาดิ เออแค่นี้แหละเป็น เออ
เอาจานอวกาศมาใหม่ดิใส่จานอวกาศมา ผมไม่มีฟังก์ชันอะไรเลยเออโอเคโอเค
เออแป๊บนึงนี่ นี่ อะจอดเดี๋ยวแป๊บนึงขอขึ้นก่อน
ไปไป
ในเวลาชนมันระเบิดเว้ย เนี่ยเคยดู
อ๋อ
เหมือนอุกกาบาตทับอะเออ
อ้าวไม่ขึ้นบินสักทีอ่ะ
เอ้า เฮ้ยเออนี่ไงเออ
ไปแล้ว โอเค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 
ไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวมาแป๊บนึง
โอเคโอเค
เอ้าเฮ้ย ใครวะ เอ้า
อ้าวโดนสไนสอยหรือเปล่าไอ้เสื้อขาวนู่นอ่ะ มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยตามมาตามมาไปไกลๆมันไปไกลๆมัน เอ้ยคนเขาจะเล่นดีๆให้